ถามถามเจ๊อาบน้ำแล้วอ่ะ
อาบน้ำไหมเหรอครับ อ๋อ โอ้ย
ปลุกด้วยนะปลุกพ่อด้วย
ปลุกพ่อด้วยอืม ใส่ไปเลย เฮ้ย ใส่ไปเลย
ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
เรียบร้อย ล้างหน้าอย่างเดียว
เรียบร้อย
มื้อเช้าครับ กับบรรยากาศดีๆ ยามเช้า กับเสียงนกร้องนี่ เสียงนกครับ เคลียร์ห้องเรียบร้อย เดินทาง พร้อมครับ
อันนี้ภาพนิ่งหรือวิดีโอครับ
วิดีโอครับ อี พี หนึ่งลงไปแล้ว Limited Limited ยายล่ำตื่นยังยายล่ำตื่นยัง
แต่ไม่น่าลงเลย มาก
เวลามึงหักเนี่ยแขนมึงไม่งออย่างเงี้ย มึงจะหักหักหัวไหล่อย่างเงี้ย
แล้วก็เพี้ยน
มัน
หรือท่านใดจะขับกลับไปที่ศรีนครินทร์แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยสัมภาระ จบที่ศรีนครินทร์เราก็ไปรับสัมภาระได้ที่ปลายทาง นะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะ อ่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวนครินทร์ท่านจะแยกแจ้งผมเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดจะขี่ไปจบที่ศรีนครินทร์ด้วย
ชาร์จแห้งด้วยนะน่ะ
อ่ะ
แห้งเลยอ่ะลุง
present นะฮะ
แต่งปกติครับ
อ่ะ แต่งปกติ อันนี้ปกตินะครับ
ตามสไตล์ลุงแดงเขาครับลุงแดงเขาป้ายยามา
นี่ ลุงแดงเป็นไอดอล
มีลุงแดงเป็นไอดอลครับ
ยอดครับใครที่มีลุงแดงเป็นไอดอลนี่ต้อง
ได้คอมาอย่างนี้เลย
คอนี้เปลี่ยนตังครับ
ลุงแดงเป็นไอดอลเลย
ไอดอลต้อง
ต้องถึง
ต้องเงินถึงครับ
<laughs>
ถูกหวยมา
ถูกหวย เป็นไงบ้างพี่
ดีครับ
ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่
โอ้ยประหยัดมาก
ประหยัดมากนะ
ประหยัดมากใช้นิดเดียว
โอเค สถานีต่อไปไปไหนครับ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
อะไรนะแซ่บนัว
ครัวบ้านนา
แซ่บนัวบ้านนา อร่อย แต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพราะอร่อยเขาเก็บไปกินเองนะฮะ
อ่ามาครบหมดละ ไปเลย โบกไม้โบกมือ
มีตัวเดียวอ่ะไม่ใช่
เห็นตัวเดียว อยู่นู่น ฝั่งนู้น
อาจจะกินไปหมดแล้ว พี่ถามมันกัดผมทันมั้ยน่ะ
มันจิก
เออกินในน้ำว่ะมันไปกินในน้ำว่ะ หงนี่บินได้ไหม แต่มันคงไม่บินขึ้นอย่างเงี้ยแล้วนะ
ไหม อุ้ยเสียว
กินใหญ่เลย ก็ไปกินในน้ำ
ปีกมันมีเสน่ห์ด้วยนะ
ตอนนั้นบินนะบินอยู่ที่หนึ่งตอนนั้น
บูชากัน บูชากัน
แล้วผิดแล้วผิดแล้ว
กลิ่น
ต้องถ่ายก่อนเนาะ
กลิ่นกลิ่นนี่ใช้ได้เลยเนี่ย กลิ่นนัวเลย
อ่ะครับยำครับ ท้าชนเหรอ
แซบหลาย แซบนัวไหม อ่าสมชื่อนะสมชื่อแซบนัวแซบนัว ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
เอาแล้ว
<laughs> วิดีโอมาแอบแอบถ่ายมาแอบถ่าย เบื้องหลังทีมงานนะครับ <laughs> ภาพสวยๆของลุงแดงนะครับดูดูดูนะครับ อ่านายแบบมาเองเลย อืม นี่ แจมๆกับลุงแดงนะครับ มาเที่ยวทั้งทีต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านด้วย
เที่ยวครั้งต่อไป
อ่า
ขอบคุณครับอาจารย์นี่
<laughs>
เดี๋ยวจะไปเจลภาษาอังกฤษครับ
เอ
Yes yes
ซื้อของฝากหน่อยครับ
เจ้าดัง
อยากจะเที่ยว ต้องซื้อของฝากเมียครับ
อ่า
อยู่เป็นครับ
อยู่เป็นอยู่เป็น
ถ้าคุณจะเที่ยวนะครับ คุณต้องทำแบบผมครับ
ทำไมครับ
ถ้าคุณอยากได้เที่ยวครั้งต่อไป คุณต้องซื้อของไปฝากเมียครับ
เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ใครก็ทำได้ครับ
ซื้อของให้ฝากเมีย คราวต่อไปก็ออกมาสะดวก
เป็นครับอยู่เป็นนะครับ
ก็ถามคนขายไอติมอีกคัน อ๋อถามถามนี่ถามคนขายไอติม พี่มารถบัสเลยไหม คันเดียวหมดเลยทีเดียว สวัสดีครับ
เอาป้อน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 เอา
ไม่โดนสารยา
อ่ะป้อนคืนป้อนคืนป้อน
รู้ใจกันแล้วว่าใครทำอะไร
ครับ คนละถุงสองถุงนะอยู่เป็นนะ
เฮ้ยลาวอะไรยังไม่มา
เหมือนนะดูนาน